สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง ตอนนี้กำลังรื้อเวทีด่วนๆเลยค่ะ รื้อเวทีแล้วพี่น้อง คือส่งฝ่าวแท้เนาะไอคอนวอยนี่ ขางลือแล้วพี่น้อง ขางลือออกแล้วนะคะ
พี่น้องขามาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องคะหัวก็ตื่นจ้าพอจ้า
ก็ตื่นเร็วแต่ปกติบ่ายสาม
อีหยังก็พอ
ปกติบ่ายสามผมก็ตื่นเร็วแท้
<laughs> มีนัด
นี่นัดเพจกินข้าว
บอคู่นัด
โอ้
<laughs> คู่นัดค่ะเลยตื่นเร็ว
ผมจะสอบ
ค่ะ
ก็ได้มาเรียนท่านบางที่บางที่รอบนี้ท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไอ้ต้นคือว่าเห็นใหม่กันจัน เพราะว่าติใส่ไหม
จะไปแล้ว
ไป
พี่น้องขาอยู่ข้าวศูนย์นะคะ
บอยบ่ศูนย์คนผู้นี้ศูนย์บ่เป็น
รอไปรอมาเลย
น้องพี่น้องคะ น้องพี่น้องคะศูนย์บ่เป็น
หน้าแดงมันเบิ่นมาสู
ไผ
ข้าวหนาว
หนูบ่ แดงอีกแล้วบ่
ไม่นี่ขนาดอยู่โบทองนะ
โอ้ย มาเอามาให้หน่อยพี่ต้น ใส่กี้พอกัน
พ่อ พ่อกันใช่บอกว่าภาพต้องดี เสียงต้องชัดเดี๋ยวต้องชัดสต็อปไว้ก่อน สวัสดีทุกคนครับ ตั้งตัว ตั้งตัวเปิดวงเลยจ้า
สวัสดีครับ
อ้าวตุ้ยมาแล้วครับยิ้มตุ้ยครับ
อ้ายแล้วตอนเป็นอ้ายแล้ว ตอนนั่นต้องเป็นอ้าย
อ้ายครับ
ตอนนี้แล้วจะเป็นเจ
เอาบ่ อ๋อยามเฮ็ดงานดอกเป็นอาย ยามบ่เฮ็ดงานเป็นเจตุย
ค่ะพี่น้องขา
พี่น้องครับชัดว่าครับพี่น้องเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่โก้
ว่าครับได้อยู่ครับชัดว่าครับสอบรอบหนึ่งถ่ายรอบหนึ่งเนาะ สอบอีกรอบหนึ่ง
เรา
เรื่องที่ ที่ร้อยแปดสิบที่ร้อยเก้าสิบ
ฝากติดเวทีครับ
ครับผม ครับมาจัดขอไปตั้งค่าได้พี่น้องตั้งค่า ความคมชัด
ที่มีกล่องคนหนึ่งเด้อรอสุดคือกล่องไอการเด้อ
ไอ้ต้น ไอ้ต้นมันคือดัง
ใครออกกล่องไอการน่ะรอเบิ่งว่า
มันคือดังตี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 นั่น
อีหลีอีหลีตุยเบาถึงอีหลี
แบตเบิร์ดบอก
งาน
น่าเห็นบ่ มันขามันสัตว์อีหลี
เนาะกล่องไอการน่ะซัดกันเลย
ขนาดเฮียหนุ่ยแล้วยังบอกแล้วออกกล่องไป
ออกเลยนั่น เอาไอ้ต้นมันดังอีกแล้ว มันดังคือเก่า
ไป
ประเทศเรา
ไม่เปลี่ยนสีแม่ว่าเมื่อกี้ยังยังอยู่ที่สีเดิมหมายถึงว่าจังหวัดนั้นอำเภอนั้นจังหวัดนี้สีนี้อยู่เรา
เดิมนะครับยังเล่นได้เหมือนเดิมครับ
สวัสดีพี่น้องขายแล้ว พี่น้องขาดังแห้งเลยตัวผู้ได้เอื้อนเนี่ยถามดูผู้ใดเป็นคนแรกดัง อย่าบอกได้ผู้ถืออยู่นะ
คนอื่นพี่น้องขา
ผู้ใดเอื้อนพี่น้องขาน่ะคือกิน
ฮะ
ผู้ใดเอื้อนคนแรก
เอฟ ซี
อ๋อนึกว่า
เอฟ ซี เป็นคนอั่น เป็นคนเว้านำแหม
เวทีผมบ่ได้เฮ็ดดอก
เพิ่นว่าหนูเว้า
เวทีผมบ่ได้เฮ็ดขาประดับอย่างเดียว
ดีใจจังครับ
พ่อหนาก็ประดับอย่างเดียว
สรุปแล้ว
แม่นมาแล้วล่ะ
สรุปแล้ว
ว่า
เราได้ลงกทมเหรอ
เล่นได้
ได้ได้
สิบคนมา
วันนี้
ได้ได้
แล้วประมาณสิบคน
เล่นได้
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
พี่น้องกทมเตรียมตัวเลยนะครับ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะพอกันเด้อพี่น้องกทมดีใจวะ
จบแบบเท่ๆออกรักเอ้ยหักของเรา
จังสี่ล่ะกล้องสิบ่สั่นแรงไหนเนาะถือกล้องเต้นเนาะ
อยู่กับน้องกับเขา
<laughs>
ที่เจ้าเสาลงหลุมพระจริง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 ผูกแขนชมเธอที่ใจ
พอกันค่ะพี่น้องยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดนะคะพี่หนุ่ยยี่สิบห้าเล่นไหนนะคะ
ยี่ห้าเล่นเอ่อเอ่อเสรีไทยสี่สิบเอ็ดครับ
นี่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก อ่าชลบุรีตลาดเจ้าพระยา ยี่สิบเจ็ดตลาดตลาดปัทวิกร
ชลบุรี ค่ะมีนบุรีนะคะ
มีนบุรียี่สิบแปดลาดกระบังซอยหนึ่งทับเจ็ด
เดี๋ยวลงไปอยู่ครับ
ยี่ยี่เก้าสามสิบของไอ้การ
ลงไปอยู่ เพราะว่าจะได้เรียนเต็มที่ก็แค่นั้นแหละครับพี่น้อง
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่เก้าสามสิบไล่สด
บ้านรายการใช่
อ๋อ
รายการใช่
อ๋อไลฟ์สดพอกันใช่
ไล่รายการใช่กลุ่มเปิดและกลุ่มปิด
กลุ่มเปิดแล้วก็กลุ่มปิด
กลุ่มเปิดแล้วก็กลุ่มปิด
โอเคใกล้มองได้ไปมองหันเด้อค่ะพี่น้อง
ซุปตารับเชิญกับสิมีน้องจินพี่น้องค่ะ
มาใหายกำลังใจนะคะ อันนั้นนี่
จะมาต้นกับมนชัย
รับเชิญพอกันใช่หรอโอ
นี่ยังอีกคนนี้ก็ได้
้ยได้ออกงานรับเชิญเลย
ยังมาเกาะคนดัง
ยังบอกขึ้นมาแล้วว่าเราเรื่องเต็มแม็กซ์มาบอก
คันคันบ่ฮู้ว่าสาวน้อยไปเรียนไสฮะ
จังมัก
ว่าโอ้จังมากบ่คันอันคันพี่น้องบ่ฮู้ไสอันว่าที่มื้อสาวน้อยไปเรียนไสก็เบิ่งคลิป
มาน้ำกัน
นางเอกกินดูๆย่ำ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 หลายๆเทื่อก็สิรู้ว่าไปเรียนอยู่ไสเพราะว่าบอกไปแล้ว
อ๋อ
ถือว่า
ถึกถึก
เออฮะฮะ
แต่ขั้นมาถามเส้นทางบ่หูเลยค่ะ
บ่ฮู้ครับกูจักตอนนั้นก็น้ำหมูน้ำก้นหมูคือกันแต่ว่าสถานที่ฮู้จักอยู่ โอ้ยดังจังเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เว้ย ไอ้หนุ่ยแล้วอ่านคอมเมนต์คนเบิ่งเจ็ดแปดร้อยพุ่นเด้อ
ก็เสียงดังมันกระดังมาธรรมดาล่ะ
งาน
คือหันไปทั้งหุ่นก่อน
รถสะสางนะมารถสะสาง
โอ้จากเบื้องหน้าบ่สวัสดีครับมาแล้วครับ
คนจากเบื้องหน้าคนดังเนาะ
อันผู้นาจะน้ำเรื่องนะมา อันผู้นา
พี่น้องขามาแล้วค่ะ
นัดเจอกันอยู่สายลาดกระบังเราจะมาหาห้องมา
โอ้อันผู้นัดยุดเจอกันยุราชกับอัดกิน
เมื่อแล้วได้ไปนะครับพี่น้องกทมเจอกันเลยนะครับกทม
อะไรกินมันบอก ส
มีแม่จะใช้รู้
สวัสดีค่ะลูกต้นลูกกินขา
คร
มือแรกในวันัที่ยี่สิบห้า
บ
ยี่สิบห้ากุมภาเจอกันที่เสรีไทยซอยสี่สิบเอ็ดครับ
นี่
อ่าวันที่ยี่สิบหกเจอกันที่ชลบุรีตลาดเจ้าพระยา
นี่ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่ตลาดปัทวิกร
นี่
วันที่ยี่สิบแปดเจอกันที่ ลาดกระบังซอยหนึ่งทับเจ็ดครับ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
ยี่สิบเก้าสามสิบรับเชิญรับเชิญไล่คุ้มเปิดคุ้มปิดอาจารย์ใช่ครับ อยู่เขียมมาลาดงานโดดขึ้นยังเนี่ย
อยู่โขงเจียม
เออเอออยู่ของเกียมอยู่ของเกียมครับงานโดดขึ้นยังห้าแดกดัก
ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดกุมภา
ห้าแดกดักยังงานรับงานยังไงงานโดดทุกบาท ห้าแดกดัก
งานโดดเดือนกุมภาพันธ์ดิ
ช่วงนี้ก็พอเห็นน้องปันปันน้องไปใส่อ๋อ เพิ่นอันไปใส่เออแล้วว่าเราไป รับเชิญอยู่ใส่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศรับไปรับเชิญอยู่เกาหลี
ก็นี่
เราไปรับเกาหลีเออเราไปรับเชิญอยู่เกาหลีแล้วก็มาครับสงสัยเราสินั่งเครื่องจากเกาหลีมาลงกทมเลยเจอกันที่หาเลยครับกินเขายังครับเขาสวยเขาเศร้าเขาแรง เขาเขาเศร้ากินแล้วครับ
โอ้ยสี่ร้อยละสี่ร้อยละ
ไม่มีใครกลัว เท่ากับ
โคตรยากครับ
ไม่มีใครกลัวโรคกับไข้หวัดเป็นก็รักษาแม่นครับเป็นเป็นเป็นแล้วก็รักษา
แสงยี่เก้ากุมภาพันธ์
ที่พานุพงศ์
ยี่เก้ากุมภาพันธ์มาจันทร์บอกว่าโอ้โห
ยี่สิบเก้า
จันทบุรี
จ้างแม่จ้าง
อาจารย์ทวี ไปที่ล่ะ
แล้วพาพี่น้องไปเบิ่ง ทางครัวนะคะ แล้วก็ข้างหลังเวที เป็นกำลังสิเอาปลาค่ะพี่น้อง เอาขึ้นไปบ่ได้ สวัสดีอาจารย์เบิร์ดค่ะ กินข้าวแล้วบ่จ้า
กินแล้วครับ
โอ้
คุณป้าพากินแล้วบ่
จ้ากินและจ้ะ โอ้ เก็บโครงเหล็กนะคะพี่น้อง โอ้หนักอยู่เด้ค่ะพี่น้องหนักอยู่เด้นี่ เห็นจังสิ โอ้ มหานัด สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เพิ่นกำลังเสียวปลาอยู่ เลี้ยงไก่
อีหยังก็ไอ้
อ่า คุณอ่ะ
อืมเอาหน้ามันบกคักแล้วตัวนี้
แมน
มีนผู้ใดนี่ลุงเต็มติ แกเสียใส่เลย <laughs> แกเสียใส่แดด
ข้อยว่าสิลงน้ำอยู่ ถ้ามันแห้งๆจักหน่อยก่อน
อีหยังปลาตินั่น
แมน
นี่ปลาบ่อน
ยังอยู่ในนี้อีกบ่เล็กน้อย
หยาบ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 อยู่ปลาน้อย ปลาพี่น้อง
ๆปลา ปลาขาว
อันนี้อันนี้สูบแบบใดนี่ไอ้
ไดโว สูบใหญ่พังแล้ว
บ่ อื
ผมมันเข้าไปตัน
ม โอ้น้ำบกบกแล้วพี่น้อง
ปวดพุ่นน่ะพูนมันหยังกระโดดพวนๆตามเฮียอยู่
ปาด เอ้ยโดดเต้น
เจ๊เต็ม
อืม
เจ๊เต็ม เจ๊เต็ม
ก็บ่ได้ยินบ่
พ่อใหญ่เต็ม
เออ
เจ้าเสียวไปขังไว้กินบ่ ฮะ ปวดคุณน่ะเห็นบ่
อืม
ผมเสียวแต่ปลาโข
แล้ววานเอาแต่ปลาคอบ่
มันหลายโพด
โอ้
ปวด อิหยังกระบาด อันลวดหนามแมันบ่
อืมปลาเด่นดงๆอยู่พี่น้อง
บาดลึกบ่ เอาปวดให้หมดเดี๋ยวส่งให้คอยคอยจะเอาขึ้นให้ ไว้เบิ่ง
เล็กบาทอีพอแล้วพี่น้อง
โอ้ย หลายปานใดละบาด โอ้ยปานนี้สิ
ปลาบ่น่ะลุงเต็ม ลุงเต็ม
โอ้ยไปเลย
ปลาเหรออยู่ในถุงปุ๋ยนั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง
ปลา พี่น้องค่ะเบิ่งปลา เก็บบ่ทันได้เบิดเด้ค่ะนี่ เหลือหลายแห้งเทิงปลาหน่อยเทิงปลาใหญ่นะคะ
มา
เหลือเยอะมาก เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ดึงขึ้นบ่ อืม เอา อ้าพี่ตะปลาเลยนี่พี่น้อง
เออเออเดี๋ยวเอาของไป
เอาบกแน่ละสุด ได้บ่
ยังมีบกหลายหนึ่ง
อ่ะ ชุกยอกอีเลีย อาจจะมาเรื่องสุกยอกมากเลยอ่ะ
พ่อพ่อต้องเว้าแบบเล่าเด้
เลือกขี้ตมบ่ เอากาแฟมาให้โย เอากาแฟมาให้โย ฮะ หมา หมาไหนโอ้มาหา เพื่อนเจ้า เท่แท้หรอ
โอ้ย นี่คือปลาพี่น้อง ปลาขาวปลานิล ท่านในเบิร์ดได้ค่ะพี่น้องคุณเราเก็บต่อเหรอ อยู่ในเผาแหนะคะเต็มอายะ อ่ะพี่น้องขอบพระคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องจินนะคะพี่น้องโอ้ทางนี้เฮ็ดตากแดดตัวนี้ค่ะพี่น้อง อาจารย์บูดแล้วเฮ็ดดี คนค่ะพี่น้องแล้วตัดหัวออก ตัดหัวออกแล้ว ตากแดดไว้ถ้าทอดกินปิ่งกินค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สก่อนนะคะเดี๋ยวพบพอกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ว่ามีหยังหลาย พาพี่น้องเบิ่งเพิ่นรื้อเวทีนะคะแล้วก็จับปลา พี่น้อง อ่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ